ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับในส่วนของภาพหลุด iPad mini 6 นะครับ ก็ได้ศึกษามาหลาย ๆ ช่องนะครับ เอามายำรวมกันว่าความเป็นไปได้ในส่วนของ iPad mini 6 จะออกมาจริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาฟังในส่วนของสเปคกันครับครับ ในส่วนของภาพหลุดนะครับ แจ้งมาว่าหน้าจออยู่ที่ 8.4 นิ้ว ลำโพงเป็นแบบลำโพงคู่นะครับ สเตอริโอ สามารถ Touch ID นะครับที่ปุ่ม Home นะครับ เหมือนกับ iPad Air 4 เช่นเดิมนะครับ ครับและสีที่ให้มานะครับมีสีเทา Space Gray สีชมพู สีเขียวและสีฟ้าครับ ตัวนี้นะครับคาดการณ์ว่านะครับหลาย ๆ ช่องแจ้งมาว่าออกในช่วงเดือนกลางเดือนกันยายนนี้ จะมาพร้อมกับ iPad Gen 9 นะครับ ก็ในส่วนตัวนะครับผมคิดว่านะครับถ้ามานะครับก็อย่างน้อยนะครับสัก 1 รุ่นไม่ iPad mini ก็เป็น iPad Gen 9 นะครับ ครับในส่วนของช่วงนี้นะครับก็ได้มีการเทขาย ในส่วนของ iPad Air 4 นะครับ ราคาก็ตกลงนะครับ ถูกสุดอยู่ที่ 14,900 นะครับ แล้วก็ iPad Gen นะครับ ราคาตกมากนะครับ อยู่ที่ 7,900 บาทนะครับ เพราะว่าข่าวพวกนี้ออกมาเนี่ยทำให้ราคาเครื่องก็ตกลงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ผมว่านะครับ รอดูนะครับว่าถ้าออกภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่ออกในเดือนกันยายนนี้ ผมว่าน่าจะไปออกต้นปีหน้าเลยครับในส่วนนี้นะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข่าวใหม่ๆเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตนะครับ ครับ สวัสดีครับ